โอ้โหดูสาหร่ายหางกระรอกหรือเปล่าฮะเนี่ย สวยมากๆเลยเนี่ย เป็นช่อเป็นช่ออยู่ สวยจริงๆฮะ อยู่ตามท้องไร่ท้องนาเราเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ โอ้โหน้าเล็กมาเจอสาหร่ายที่อยู่ริมทางเดี๋ยว <laughs> ยังไม่รู้ว่าเป็นสาหร่ายอะไรเดี๋ยวน้าเล็กจะลอง เอาขึ้นมานะ ลองมาดูแล้วก็จะ เอาไปเลี้ยง พอเราเห็นแล้วมันสวยอะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะลงเอา สาหร่ายเลย เนี่ย โอ้โหมันสวยงามอะ นี่เห็นไหม สวยจริงๆ นี่เห็นไหมโอ้โห สวยงามมากสวยงามมากๆเลย น่าเอาไปเลี้ยง เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปเลี้ยงนี่เห็นไหม โผล่ขึ้นมาแล้ว สวยมากๆ นี่ โอ้โหมาดูใกล้ๆแล้วมันสวยฮะ นี่
ครับรถเลนครับไล่ปลาไหม อันนี้สไลด์ยังนี่อันนี้เขาเอิ้นสไลด์ยัง ฮะ สไลด์หางกระรอกสิ
ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวดูว่ามันใช่สาหร่ายหางกระรอกหรือเปล่าเพราะว่า น้าเล็กก็ไม่คุ้น เนี่ยให้ดูเนี่ยให้ดูเนี่ยมันสวยอะ โอ้โหคลองธรรมชาติเราก็ถือว่ามี ไม้ประดับสวยๆนะไม้ที่อยู่ในธรรมชาติ โอ้โห เนี่ย น้าเล็กพามาเก็บ ไอ้สาหร่าย ไม่แน่ใจว่าสาหร่ายหางกระรอกหรือเปล่ามันสวยงาม สวยจริงฮะเนี่ย เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปเลี้ยง นะ ขอเจ้าที่เจ้าทางนะเจ้าป่าเจ้าเขา ขอเอาไปเลี้ยงนะ อยากเลี้ยง เห็นแล้วสวยงาม คืออยู่ตามท้องไร่ท้องนาก็อาจจะเป็นวัชพืชนะ ยกขึ้นมาไม่สวยหรอกนะแต่อยู่ในน้ำสวยฮะ เนี่ยได้มาแล้ว เนี่ยนายเล็กพามาดูในที่มันอยู่ในธรรมชาติจริงๆก็จะเป็นแบบนี้ นะ สวยๆงามๆเนี่ย นี่ฮะ สวยงามไหมล่ะ เนี่ย นี่แหละครับสวยๆงามๆเดี๋ยวนายเล็กจะเอาไปเลี้ยงนะ เราไปขยายพันธุ์ต่อที่สัตหีบ สัตหีบเราไม่มี นะแบบนี้ นะ สายพันธุ์แบบนี้ไม่มีนะเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยง สวยๆงามๆเลย ขยายพันธุ์นะ ไม่แน่นะเป็นธุรกิจขายสาหร่ายก็ได้นะเนี่ย สวยๆอย่างนี้นี่นาเล็กรู้แหล่งแล้ว โอ้โหนี่แหละครับสาหร่ายที่นาเล็กไปเก็บมาจากทุ่งนานะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเลี้ยงนะไปเลี้ยงขยายพันธุ์นะ ก็ไปศึกษาดูว่ามันเลี้ยงได้หรือเปล่านะก็ยังไม่รู้นะแต่คิดว่าน่าจะได้ นะ ก็ถือว่าเป็นไม้น้ำที่น่าสนใจนะ ถ้าทำได้เนี่ยก็ทำเป็นธุรกิจได้เลยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นาเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ